สนใจดูดตะกอนโคลนเลนนะครับ บ่อกุ้งบ่อปลา บ่อธรรมชาติหรือจะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับผม บ่อที่ดูอยู่นี้คือความลึก ของบ่อประมาณ 6 เมตร ประมาณนะครับผม พื้นเลนในบ่อประมาณ1.80 เมตรครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางออกของเลนกันนะครับ นี่ครับผม เลนเนื้อๆนะครับผม สนใจติดต่อได้เลยครับผมช่างทูนนะฮะ 0868877348 นะครับผมสนใจดูดตะกอนโคเลนนะครับ ติดต่อได้ครับผม นี่ครับบ่อบำบัดนะครับ ช่างทูนยินดีให้บริการครับ ดูดตะกอนโคลนเลนขอบคุณมากครับผม